สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Covid สิบเก้า Diary นะคะ ก็อันนี้จะเป็นเหมือนการบันทึกอะค่ะในแต่ละวันว่าเราทำอะไรบ้าง ในสถานการณ์อย่างนี้ ในสภาวะที่เริ่มมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้ว ซึ่งวันที่ถ่ายทำนี้คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็ออกมาทำงานกัน การถ่ายและการตัดคลิปนี้ก็คือจะใช้โทรศัพท์ถ่ายและตัดทั้งหมดเนาะ เพราะว่าอยากจะทำเป็นไดอารี่ในแต่ละวัน เหมือนบันทึกตัวเราด้วยว่าเราไปไหนมาบ้าง เรามีการป้องกันอะไรยังไงบ้าง สำหรับสภาวะในตอนนี้ ตอนนี้คือยังไม่ได้มีการ work from home นะคะ เพราะว่างานที่ทำเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปทำที่บ้านได้ ก็เลยยังต้องเข้ามาทำงานอยู่นะคะ ถ้าสังเกตก็จะเห็นกันเนาะว่าจำนวนรถบางตาลงไปมากในช่วงระยะเวลา เก้าโมงเช้าที่เป็นวันธรรมดาวันทำงาน อ่า อันนี้เราเรามาทำงานกันก่อน โอเคค่ะ เวลาเรากดลิฟต์เนาะ เราก็จะทำการพ่นสเปรย์ก่อน แล้วก็กด รอ บางทีตอนตอนที่ฉีดไปก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าแบบ เอ๊ะ ระบบเขาจะพังหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะลอง พกสำลีดูแล้วกันค่ะ หรือว่าฉีดอย่างนี้มันดีแล้ว ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่พกอยู่ประจำนะคะ ก็จะถือไว้ตลอดเลย อ่า วันนี้ เอ็ม เค มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ในบางเมนูเนาะ ซึ่งจะเห็นว่า Delivery เยอะมากที่รออยู่หน้าร้านจนแบบมีตำรวจมา มาคอยเคลียร์สถานการณ์ อันนี้จะเป็น อ่ะ อันนี้จะถ่ายว่าถนนโล่งเจอแท็กซี่ปาดหน้าไปจ้า อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นส่วนทางเส้นที่ เอ่อ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ฝั่งขวาที่เราเห็นอะ คือพันทิปเนาะ ซึ่งปกติตรงเนี้ย อันเนี้ยคือช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงอะค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้า ก็คือปกติเนี่ยตรงเนี้ยคือจะเต็มรถจะแน่นมาก แต่ตอนนี้ก็คือแบบโล่งมากค่ะ โล่ง โล่งจริงๆ กับข้าวที่ทำมาเองและข้าวเซเว่น <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็ทำงานกันต่อเนาะในช่วงบ่าย ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ทำงานจนถึง ตอนเย็นเลิกงานเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตอน หลังเลิกงานแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะบริเวณแถวนาวฟิต ตรงข้ามไปตลาดนีออน ซึ่งตอนนี้ก็ปิดอยู่ ขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ หนึ่งทุ่ม คือโล่งและเงียบมาก สเปรย์แอลกอฮอล์คู่กายยังอยู่จ้า ถือตลอดจ้า เรามาดูฝั่งประตูน้ำฝั่งทางห้างอินทรากันบ้างนะคะ ก็คือปกติตรงเนี้ย คือรถจะติดตลอดเหมือนกัน แต่พอช่วงนี้ก็คือโล่งจ้า อ่า วันแรกก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ก็ ไม่ได้ไปไหน เลยไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ได้วอกแวกไปไหนเลยดีกว่า ก็คือจากที่ทำงานช่วงเช้าไปที่ทำงานช่วงบ่าย เสร็จจากงานก็กลับเข้าห้องเลย กลับเข้าห้องเสร็จปุ๊บแล้วก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนชุด ทำความสะอาดร่างกายให้มากที่สุดเนาะ แล้วก็นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไง